หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงฤทัย บ่งบอกความในใจที่ดวงตา หากรู้ว่ารักเจ้ายังหลีกเร้นหลบ ถ้าพบจะพาดวงใจเปี่ยมรักมา แอบอารมณ์ละมุน อุ่นไอรักชักพา ให้วิญญาณสองเราเรื่อนสราน โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหา เช้าเย็นมีพบผ่าน ใจเอ๋ยใจเรา โชดเขาหรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ่อนซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหา เช้าเย็นมีพบผ่าน ใจเอ๋ยใจเรา โชดเขาหรือนั้น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ่อนซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเรา
วันนี้เรามาทานอาหารกันนะคะ
เรื่อยมา
ที่ร้าน Varavill ค่ะ ของพี่ไก่วรายุทธนะคะ บรรยากาศเลิศค่ะ อาหารอร่อยสุด อยากจะให้ แฟนๆทุกท่านนะคะ ให้มีโอกาสมาที่ Varavill นะอยู่สามโคก ถามใครๆก็รู้จักนะคะร้าน Varavill กด เอ่อ Google Map มาก็ได้ค่ะ อาหารที่นี่อร่อย ทุกอย่างเลยค่ะ สั่งมาวันนี้หกอย่างอร่อยทุกอย่างเลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก อากาศดี น่าจะเป็นที่พักผ่อน ในวันสุดสัปดาห์สำหรับครอบครัวหรือคู่รักก็ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Varavill ค่ะ
ว่ามีความรักซ่อนซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา
อย่าลืมนะคะ ชมแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไก่ปริศนาวงศ์ศิริ Official ด้วยนะคะ ทาง YouTube ค่ะ ขอบคุณนะคะ